สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พบพอกับช่องอีสานแนวใหม่ใช้กำลังพัฒนาดำเนินรายการโดยหนุ่มเรือน้อยหน้ามนคนหน้าดำประจำอยู่ทงไห้ทงหน้าตามประสาของคนเฒ่าพระท่านแล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พาเขาของห่วยคือเก่าครับ เขามาเห็นหยังวะตี นี่พี่น้องเห็นว่านี่ เห็นอะไรไหม อันนี้คือ ขี้งัวครับฟางที่งัวเพิ่นกินแม่นบ่พี่น้องกินแล้วมันก็เหลือเศษเพิ่นก็สิเอามาปูนอนเนี่ย มันก็สิผสมกันบางอย่างดีเลยครับนี่เนี่ย นี่ผสมกันอย่างดีแล้วนี่ โดยที่งัวเป็นตัวผสม โดยที่เฮาบ่ต้องไปผสมให้เขา อันนี้ก็สิผสมเขากันแล้ว ต่อไปเราก็สิขุดออกไปไว้ข้างนอกเด้อพี่น้อง นี่กองไว้จังซี่ หลังจากนั้นก็สิได้นำ ไอสารพอดอสารเร่งพอดอ สารเร่งพอดอหนึ่ง ผสมน้ำแล้วก็สิมารดราด เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิขุดออกจากคอกนี่ครับพี่น้องเพราะว่า มันสิเหนียวแน่นเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นผสมให้เฮาแล้วนี่ เบิ่งชัดๆเลยนี่ ขี้งัวกับฟาง โคตรผสมได้บ่ได้จังซี่ได้ ถ้าแก่ถ้ายังพอผสมได้
ดึงลงมาแล้วมันก็สิเหยียบสิย่ำ
เหยียบยำของเขา
เหี่ยวใส่
เหยียบใส่ปูนอนพร้อม นี่คือวัสดุที่เฮาบ่ต้องไปหาซื้อครับพี่น้องวัสดุ ส่วนผสมของปุ๋ยหมักที่เฮาบ่ต้องไปหาซื้อเลย จังแกบดำหรือว่าแกบดิบเฮาก็บ่ต้องจำเป็นต้องไปหาก็ได้เพราะว่าเฮามีฟางแหละครับพี่น้อง ฟางก็ถือว่าสุดยอดคือกันล่ะส่วนผสม นอกเหนือจากฟางแล้วใบไม้นี่ในสวนของเฮานี่ก็หลายคือกันครับพี่น้องใบไผ่ใบไม้นี่เดี๋ยวก็สิเอามาผสมกัน เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮ็ดปุ๋ยหมักมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้ขออนุญาตเอาอันนี้ออกจากคอกให้มันหมดก่อน เดี๋ยวคอยติดตาม กันยาวๆครับพี่น้อง มาครับพี่น้องหลังจากเฮา ขี่งัวหรือว่า มูลงัวออกจากคอกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะเป็นสภาพนี้ ต่อไปก็ เราจะผสม สารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งครับนี่ สารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งครับพี่น้อง ได้มาจาก กรมพัฒนาที่ดินจังหวัดสุรินทร์ ของแท้เด้อพี่น้องสังเกตของแท้ต้องมีคำว่าห้ามซื้อขายครับของแท้
ควาย อันนี้คือของฟรี ของแจก
ของแจกครับแจกแจก สารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งครับพี่น้อง ซองหนึ่งนี้ เห็ดปุ๋ยหมักได้หนึ่งตันครับ มันก็จะเป็นฝุ่นๆนะครับพี่น้องเป็นฝุ่น
เป็นผงค่ะ มาแบบเป็นผงนะคะ
ผงหยาบๆนะครับไม่ใช่ผงละเอียด
ต่อไปก็
ต่อไปก็คนนะครับคนให้เข้ากัน คนประมาณ คนแล้วทิ้งไว้ประมาณสิบถึงสิบห้านาทีนะครับพี่น้องจะคอยเอาไปใส่ เพื่อว่า ตอนนี้เรากำลังปลุกปลุกจุลินทรีย์ครับปลุกจุลินทรีย์ ปลุกให้เพิ่นตื่น จุลินทรีย์จะได้ตื่นเพื่อจะได้ทำงานเพื่อจะได้ ย่อยสลาย ในปุ๋ยหมักทำ ขี้วัวให้เป็นปุ๋ยหมักครับ เพราะว่าขี้วัวของเราก็มีฟางน้ำพี่น้องมีฟาง มันยังบ่ทันย่อยสลาย มันเขาก็ต้องเติม จุลินทรีย์คือสารเร่งพลสองจาก กรมพัฒนาที่ดินครับ พี่น้องหาได้ง่ายๆคือ ทุกบ้านต้องมีหมอดินเนาะพี่น้องทุกบ้านมีหมอดินก็ไปขอน้ำเพิ่นหรือว่าให้เพิ่นไปขอให้ เอามาแจก เพิ่นให้ฟรีครับ สารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่ง ทำปุ๋ยหมักได้หนึ่งตันนะครับพี่น้อง
หนึ่งซองใช่ไหม
หนึ่งซองได้หนึ่งตัน
นึกว่าห้าซอง
ถ้าห้าซองก็ได้ห้าตัน นี่ มันก็จะเป็นสีดำๆนี่นะครับพี่น้อง
น้ำเนี่ยมันไว้ทำอะไรคะเนี่ย
น้ำก็นี่แหละเสียมาไว้เพื่อนี่ละ มาผสมนี่ละ แล้วต่อไปที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ กากน้ำตาลครับกากน้ำตาล กากน้ำตาล สิ่งที่อยู่ที่เฮาทำปุ๋ยหมักนี่คือคือที่เฮาที่สิสิได้ซื้อคือกากน้ำตาลครับพี่น้อง
ส่วนผสมเหรอ
เพราะว่า ไอ้ขี้งัวเฮาก็ได้ฟรีเนาะงัวเฮา
เรามีวัว
กากน้ำตาลประมาณสองกิโลครับกะเอา ประมาณสองกิโล อันนี้คือ ตัวเร่ง ตัวเร่งจุลินทรีย์ ให้จุลินทรีย์มันขยันขันแข็งครับพี่น้อง ให้จุลินทรีย์
ทำงาน
ทำงานนี่คือตัวเร่งครับ อีกอย่างหนึ่งคือเพิ่นตาม ไปอบรมมาเนาะเพิ่นว่าให้ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับพี่น้องสองกิโล แต่ว่ามื้อนี้เฮาหาบ่ทันครับปุ๋ยยูเรีย ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้บ่เป็นหยัง เพียงแต่ว่าถ้าใส่ปุ๋ยยูเรียมันก็สิเร่งไว เป็นตัวซอยเร่งอีก อันนี้เฮาบ่จำเป็นเพราะว่าเฮาบ่ต้องการใส่ด่วนไม่ต้องการความเร่งด่วน เฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้สิบนาทีแล้วครับพี่น้อง สิบนาทีผ่านไป ไอ้ที่อย่างหนึ่งที่ขาดไปเลยคือบัวบัวรดน้ำ เดี๋ยวสิรดกากน้ำตาลก่อน ให้ไป เป็นอาหารจุลินทรีย์กันครับพี่น้อง เอามาเทในนี่เลยมันจัง มันจัง
ให้มันเหี่ยใส่เลย
ถ้าสีหกกับหกใส่นี่เลย เฮ็ดแบบง่ายๆครับพี่น้องเฮาอันได้ยากอันได้ยากผมบ่พาเฮ็ดหรอกครับเฮ็ดง่ายๆก็
เพราะว่า
ทำอันไหนทำง่ายมันก็ได้ ไม่ไม่มี
มันบ่เมื่อยหลาย
เขาเอิ้นหยัง บ่ต้อง ไปขลายขั้นตอน
อ่า ลดเลยค่ะ
ขี้งัวเฮาก็ออกจากคอกเฮาไว้ข้างคอกเลยครับพี่น้องแล้วก็อยู่ ใต้ใต้ร่มไม้นี่ บ่ต้องไปทำห่มให้มัน
อยู่อยู่ห่มใหม่พอดี
ก่อนสิรดเฮาก็เอาอันนี้ออกก่อนครับพี่น้อง
มัน มันสิบ่กระจาย มันสิกระจายให้บ่
มัน มันบ่ถ้า ถ้าเบาออกมันสิตันรู เพราะว่าพวกนี้มันเป็นกาก
มันเหนียวเหรอ
เหนียวรดไปเลยครับ อืม เนี่ย เฮ็ดง่ายๆไต่ห่มไม้ข้างของงัวของเฮานี่ครับพี่น้องบ่ต้องไป ต้องไปแบกเอาไปเฮ็ดโล่ง นี่ง่ายๆเลยครับ บัดนี้หลังจากเฮาเฮ็ดแล้ว ที่ในคอกเฮาก็สามารถโยนออกมาเลยก็ได้
เอามาทับได้นะ
ครับถมกันไปได้เรื่อยๆครับพี่น้องบ่ต้องไปยาก
อุ้ยจะมากินน้ำตาล
บ่ต้องไปกังวล อ้าย
ถูกใจจะกินน้ำตาล
ไม่ให้กินหรอก
อยากกิน ชอบกินของหวาน ถูกใจชอบกินของหวาน
งัวกินของหวานเนี่ยมันจะเป็นหมัน
อุ้ยอยากกินติเนาะเบิ่งหน้าตา
เนี่ย ปัวหนึ่งก็ได้สิบลิตร
ปงแรงปองแรง ทางใต้ได้จ้ะไปบ่
อันนี้ กล้องนี่บ่มีการกลับกล้องเลยครับพี่น้อง อยู่จังไดอยู่จังสันเลย
ยามสิใส่ก็
เอาใส่คอยอันใดที่มันเป็นมันก็สิย่อยสลาย หูจะได้ว่ามันย่อยสลายก็คือ
เป็นผงบ่
มัน มันก็สิเป็นมุนมุนแล้วก็
เป็นผงผงบ่
มันก็สิบ่ฮ้อนอันนั้นก็คือเป็นปุ๋ยแล้ว ผ่านไปหนึ่งเดือนมันก็จะไม่ร้อนถ้าร้อนระอุอยู่คือยังยังมักอยู่นั่นคือปุ๋ยใส่ว่าท่านใด บ่สามารถที่ใส่ได้
งัวสงสัยว่าเขาทำอะไร
อ่าขั้นตอนต่อไปก็ เอาสารเร่งครับสารเร่ง สารเร่งซุปเปอร์พอดสอง เนี่ยครับ รดราดลงไปครับรดราดลงไป ต้นไม้นี่ก็ไม่ต้องย่านว่าสิตายครับพี่น้องเพราะว่า หากหรือว่ารากเขาลงไปอยู่ใต้ดินแล้ว บ่สามารถสิเฮ็ดให้ต้นไม้ตายได้ นี่เด้อ อันบักสุดท้ายนี่จะเป็นแต่ผงตะกอนเลยนะฮะนี่ นี่เหรอ มันจะนอนก้นไปนี่ ก็ยวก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 ก็หดเลยครับ ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก คิดว่าในคอก ที่งัวในคอกของเฮานี่ขันต่ำนี่ น่าสิบ่ต่ำกว่าสิบตันครับพี่น้อง แต่ละปีเด้ สามารถ เอามาเป็น อาหารพืชอย่างดี หลังจากนั้นเฮาก็ น้ำเราก็เตรียมพร้อมแล้วครับ อันนี้ครับ เฮ็ดให้ ซอยในการย่อยสลายครับพี่น้องรดน้ำ น้ำนี่ก็ไม่ได้ซื้อครับพี่น้อง อันนี้ก็น้ำบาดาล
ลงทุนครั้งเดียว
ลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้จนว่าของของพังครับพี่น้อง
จนกว่าจะพัง จนกว่าจะเสีย
<laughs> จนกว่าสิเสีย อันสมัยแต่กี้ลงทุนได้อยู่ครับเพราะว่าเหตุการณ์เหตุงานอยู่กรุงเทพกับพ่อมีกำลังซื้อเนาะ แต่มาอยู่บ้านสองสามปีมานี่
เจาะบ่อบาดาล
อย่าอย่าคิดสิหา เพราะว่าทำการเกษตรบ่บ่บ่มีการว่าสิเป็นคนรวยเด้อครับพี่น้อง ใครอยากรวยไม่ต้องมาทำการเกษตรแต่อยากมั่นคง
พอมีอยู่มีกินแล้วพอ
อยากมีอยู่มีกิน
พออยู่พอกิน
อ่า เอาพออยู่พอกินนะมาเลยเพื่อความสุขความสบายภายภาคหน้า บ่ต้องไป หาซื้อของในตลาดตะลี ย่างเขาสวนเฮามีแนวอยู่แนวกินมัดทุกอย่างแล้วแต่สิอยาก หิวป้าก็แล่นลงน้ำครับ สาเฮาก็มี อยากกินผักบุ้งก็ไปเก็บเอาอยู่ในคลองก็มีอยู่
ไปไหนต่อคะถ้ารดเสร็จ
หลังจากเฮารด รากเสร็จ อันนี้เฮาบ่ได้ว่าให้มันเปียกเลยได้ รดพ่อให้มันมีความชุ่มชื้น
ต้องรดทุกวันบ่
ไม่ต้องทุกวันก็ได้ สามวันสี่วันรดครั้งก็ได้ เพื่อให้เร่ง ให้จุลินทรีย์เพิ่นตื่น เพราะว่าความชื้นๆก็เฮ็ดให้ เป็นการย่อยสลายได้เร็วครับ แล้วก็หลังจากนั้นรดน้ำเสร็จเราก็เอาสแลนมาปกคลุมไว้ เพื่อ บ่ให้
มาทำตัวอย่างให้ดูหน่อย
เพิ่นว่าบ่ต้องเอา เอาไอ้ผ้าเต้นผ้าใบบ่ต้องเอาแบบนั้น แบบนั้นนะบ่ต้องเอามาคลุมเอาสแลนมันสิได้ระเหย เขาเรียกอะไรนะ
ระบายอากาศบ่
เออระบายอากาศได้ดี จุลินทรีย์ก็มีชีวิต จุลินทรีย์ก็จะไม่ตาย เนี่ยครับ
ทำตัวอย่างให้ดู
อันนี้แนวทางนะครับ อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับ เราไม่ได้เอาแบบนี้มาใส่นะครับ อันนี้ ทำให้เป็นแนวทางสแลนเก่าๆเขา
ปกติเราจะเอามาคลุมให้ทั่วเลยไหม
คุมทั่วเลยครับ
อันนี้ให้เบิ่งเป็นตัวอย่างซื่อๆ
เป็นแนวทาง
ก็ปกๆไว้จั่งซี้ซื่อๆแม่นบ่
พกไว้ซื่อๆนี่ละ เนี่ยครับ
โอเค เสร็จยัง
แค่นี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนในการทำปุ๋ยหมัก
อีกโดนบ่สิใช้ได้
แล้วแต่ครับ ขั้นต่ำก็ประมาณหนึ่งเดือน ประมาณหนึ่งเดือน แต่ก่อนที่สีเอาไปใส่นั่นมาจับก่อนเด้อจับเบิ่งก่อนว่า ขุดเบิ่งก็ได้ มันมีความร้อนอยู่แน่นนั่นบ่
ถ้ามันยังร้อนอยู่ยังใช้บ่ได้แม่นบ่
อ่าแต่มันร้อนอยู่ก็ใส่บ่ได้ ถือว่ามันเป็นตอนโคโลเคเลก็ใส่บ่ได้เพราะมันบ่ทันย่อยสลาย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่พาน้องพาเฮ็ด ให้อยากได้ปุ๋ย บ่บ่ต้องบอกว่าปุ๋ยเนาะอาหารพืชชั้นดี ก็สามารถเฮ็ดได้ครับ โดยที่เราบ่ต้องไปซื้อหยัง ซื้อในกากน้ำตาล เพราะว่าขี้งัว
ถ้าเรามี
ปุ๊บ
ขี้วัวของเราเอง
ขี้วัวของเราเองแล้วก็ ไอ้พวก
พวกเฟือง
เฟืองหรือว่าใบไม้ใบหญ้าอยู่ในสวนนี่ของเรานี่แหละ หลังจากงัวกินแล้วเราก็มาผสมกันได้เลย เอาคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ